สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนำเด้อจ้า มื้อนี้มาพบกับช่องฮักนก ชาแนลเด้อจ้า มื้อนี้เป็นวันหยังน้อ
โอ้ยวันสงกรานต์มื้อสุดท้ายแล้วครับแม่นบ่ล่ะฮึ
แม่นจ้า
แม่นจ้า
โอ้ยอยากลงมือลงเว้นแล้วครับรดน้ำดำหัวผู้เฒ่าเด้อครับเด้อจักหน่อยนี่ว่าสิพาน้องวุ่นน้องวายไปเลาะอยู่ครับพี่น้องเลาะแล้วบ่ครับ
มิด
มิดจีดี
เอาก็เป็นว่าเป็นประเพณีไทยเฮาเนาะครับเนาะเพิ่นจัดขึ้นอยู่สามมื้อครับมื้อสุดท้ายนี่ควันหลงหึ
มื้อนี้สิพามากินหยัง รำ มื้อนี้กินหยัง
โอ้มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินครับเมนู เมนูกับแกล้มครับหนวดหมึกใหญ่ครับตำ
นี่
ตำแซ่บๆตำใส่กับข้าวปุ้นแหน่แซ่บๆบ้านๆครับ
ดึง ๆ เลย
แม่นบ่ระเบิดระเบิดจักนอนครับระเบิดสิกินคำใหญ่ๆให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งครับนี่ ทางพี่ก็มีผักกาด
ยิ้มให้พี่น้อง
ผักกาดดอกครับ
พี่น้องมึง
หืมลงมือเลยบ่เฮา
ลงเลยจ้ะ
ฝนก็สิตกห่ำพอฝนครับสงกรานต์คู่ปีฝนก็ตกเอากินโก้นโลดครับ <laughs> ให้พ่อดำโฆษณาซะก่อนแหม่เว้ยพี่ครับทางแคบหมูเฮาเอาสนใจสั่งซื้อก็โทรกันเข้ามาเด้อครับเด้อ
ได้จ้ะ สิ
แซ่บบ่ครับ นี่ แคบหมูมาแก้ม สั่งได้แต่ว่าบ่ทันละไปส่งเด้อครับ
อืม
หลังสงกรานต์
แม่นจ้ะ
ช่วงนี้รถเรือก็หลายหลายพี่น้องเอ้ยระมัดระวังครับเดินทางปลอดภัย ไปฮอดมาถึงเพิ่นว่า โอ้ยกินแล้วบ่
แซ่บ
ลืมเลยนี่ มาแซ่บๆน้ำพอดำครับ หืม
มื้อนี้ก็จัดเต็มอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง
ข้าวปุ้นไปไสเบิดนี่
<laughs> กรอบครับ
แม่นจ้ะกึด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 เลย
หนวดมึงไงเนาะ
แม่นจ้ะ
อืมนางคากะลีเบิ่ง มันว่าหมูนักเลย เต็มที่ครับเนี่ย
สงสาร
เอิ้นพี่น้องมากินน้ำแน่
เออ
เอา ยามพี่น้องกินด้วยปะโอ้คือยาวคือใหญ่แท้นี่
นี่ กินเพื่อพี่เพื่อน้องนะจ้า
เอาบ่ พอดำมาให้ ฮึ
อือ
ฝนตกครับ
อือสวย
เอาพี่น้องเอา <laughs> ตกก็อดเอา
แล้วพี่น้องเด้
อืม
พี่น้องกางร่มเด้อจ้ะ
พี่น้องก็ตากฝนนำกัน
นี่จ้ะพี่
คือสิบ่แห้งเนาะ แต่หามืดมาเบิดล่ะครับ <laughs>
อืม
อืมพอกินเฮา
จำเมื่อบ่
บ่รอด ยังจะพาครับกินเบิดซะก่อนมื้อนี้ผิดพลาดประการใดก็บ่ว่ากันเด้อครับเด้อยันฝนตกห่ำ
มื้อนี้เป็นวันสงกรานต์ต้องเปียก
อื้อหือจัดเลยครับ
อื ม อืมเดี๋ยว
<laughs> นั่งตากฝน
เปียกรอบ เปียกรอบสองรอบสามละ
พี่น้องเฮาเด้ที่อยู่ได้บ่
เนาะ
พ่อ
หึ
กินน้ำฝนบ่
อืมนั่งดีๆครับอืมครับแคบหมูทอดแล้วบ่ได้ขายก็เอามากินเองระเบิดเอาจากตอนบ่ครับ
อือฮึ
อื้อหือส่วนมากก็เป็นบุญเนาะมื้อนี้ก็มีบุญอยู่ครับทางบ้านบ่าวดำม่วนกุ๊บเลย
กุ๊บไม่จวดเนาะ
อืม
ลมเพิ่งมา
กำลังลงเม็ดน้อยๆมือใหม่ต้องหาโต๊ะมานั่งเองแล้วเนาะรู้สึกว่าน้ำหนักเธอเพิ่มขึ้นครับ
อืมแซ่บ
แม่นพี่น้องให้เม้นหยอกน้องวุ้นอยู่เวลากินอย่าเฮ็ดลิ้นยาวหลายว่าซั่นคันตกแห้งก็พาพี่น้องเข้าห่มครับ
ถ้าตกแบบลิ่นๆหน่อยจักหน่อยเด้จ้ะ
ส่ำนี้บ่เป็นหยัง
อิหยัง
อืม
พี่น้อง
อืม แคบหมูกรอบๆครับ
เพื่อพี่เพื่อน้องจ้ะ
อืมอิ่มบ่รู้สึกว่าระเบิดบ่อยากเล่นโทรศัพท์ครับมื้อนี้
อืม
กันน้องอยู่
กันนอนอยู่
อื้อฮื
<laughs>
อ
กันน้องอยู่
นอน นอนทางนั่ง
แป้งมันอยู่ไส
หือ
แป้ง
แปรงหยัง
แป้งขาวๆมัน
ทำไมหลุดมือซ้ำแปรงขาวๆในนานะงูบักขาวหนึ่งเพิ่นว่าแปรงเพิ่นบ่ขาวครับบักโลหนึ่งเลย
พูดงามกว่า
หือเส้นข้าวปุ้นบ่มีบ่น้องวุ้น
อุ๊ยมีอยู่จ้ะ
เส้นข้าวปุ้นคล้ายคล้ายมันสิขาดเลย
บ่ขาดดอก
ความ
หึ
อีกเมื่อเดี๋ยวมันสุกบ่คำ
มันยาว
เมื่อก่อนติล่ะ
อืมเมื่อก่อนย่างเมือเด้อ
อยากเมื่อ ย้านฝนตกห่ำครับอืม ให้มันทำรถพอดีแหละมันจังบ่ได้เปลืองน้ำสงกรานต์
เนาะ
อย่าท่านะฝนว่ามาอีหลีแล้วครับนี่
นี่ไงหน้าน้องวุ้นไปละ
อืม
ลงหลายเม็ดละ
แต่ก็
เอาเหมือนกันล่ะ
ลงแต่บ่ถึงน้องวุ้นเพราะว่าน้องวุ้นน่ะหลบทัน
ฝนตกก็ขึ้นเถียงเท่านั้นแล้ว <laughs> อืมตอนนี้ไงกรอบคักเนาะ
แม่นจ้ะ
เอาซอยกันให้เบิดครับ
อืม
คือจังเฮิงเหิงเนาะ
อืม
กำลังเจังนาทีกำลังได้เจ็ดนาทีฝนเยอะมากแล้ว <laughs> อืม
เราต้องให้เจ้าที่เจ้าทาง
อืมอืม
อืม
คนอ้วนมาทันละกินผักเลยมีแต่ยิ้มให้พี่น้อง
งอม
อืมสมกับว่ามึกใหญ่อยู่ครับใหญ่แห้งอืมอย่าตีลังกาคือมือกินเอื้องได้อพี่น้องเอ้ย
จ้องไว้ดีๆพระคุบท่านคุบ
ลม ไปบ่เฮาฝนตกล่ะ
ไปเจอ
ผักคะน้าหวานเนาะพ่อดำ
เปลี่ยน
อยากกินแบบนั้นมากดี
เอือว่าเปลี่ยนหลวงเลย
อ๋ออันผักกาดดอก
ฝนตกกับเขาห่มตัวเป็นสีนิ่มๆครับบรรยากาศดีเนาะมันเนาะ
ดีเกินไป
อืมเอาบ่ครับเอาแม่คนอ้วนอะไร
โอ้ยตกใจเบิดเลยโอ้ยบ่เปรี้ยวเลย
ลงเม็ดปอกแปกปอกแปกละ
มื้อนี้ให้มันจำ
โอ้โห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 
บีบบ่ได้
หน้าวิ่งนำ
<laughs> นี่
เอาเอาอีกเด้ออีกตอนนี้พอดำเอาตอนนี้ไงครับ
ให้พี่น้องสมปากนำก่อน
หึจักตอนนี้บ่ครับ
อืมแซ่บให้พี่น้องสมปากนำก่อน
อืม
บ่เปรี้ยว
ติดคอครับ
บ่เปรี้ยว
อืม
อืม แซ่บๆกินแข่งฝนครับมื้อนี้
ตกแห้งๆไง
อิ่มบ่ระเบิด พอดำว่าที่พ่อแล้วได้นี่ น้องวุ่นเอาต่อได้อครับเด้อเบิ่งอื้อ
เอาต่อก็บ่ได้เด้อย่ามันตอดแหม
ฝนก็ตกเพราะฝน คันสิย้ายไปพอดีกระเทินครับกำลังสิเบิดเอ้าผิดพลาดประการใดก็บ่ว่ากันครับมื้อนี้แซ่บๆฝนตกห่ำสงกรานต์มื้อสุดท้ายพี่น้องผู้ขี่รถก็ระมัดระวังเนาะช่วงนี้รถหลายหลายครับติด
เร็วๆเร็วๆมาแล้วได้บัดนี้
หึ
ตามหัวก็มาบัดนี้
เอ้าก็พอดีแหละต่างเล่นสงกรานต์นำเฮาก็นี่
อือๆๆ
บางเงากับเปรี้ยว
เป็นใดน้อบ้านพี่บ้านน้องเฮาทางผู้เล่นสงกรานต์กันอยู่บ่ครับเล่นนำอยู่บ่เนาะทางพี่ก็ถือว่าบ่ได้เล่นเดะแต่ว่าก็มีอยู่จักหน่อยครับจักหน่อยมันร้อนแรงเนาะ
พาตำนะ
หึ
พาตำเองต้องการ
ระเบิดอยากกินน้ำ อยากเล่นน้ำไปอยู่เอาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามเป็นกำลังแรงอกแรงใจให้ครับขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาคอมเมนต์ก็ดีช่วงนี้เนาะ
นับ
มื้อนี้รีบบ่ออกเลย
เพิ่นก็ กลับบ้านกลับเมืองแหล้วพี่น้องก็ดีมาหาพี่หาน้องหาพ่อหาแม่เพิ่นเอาฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้แหละครับฝนตกมาแล้ว
อุ้ยนั่น
หึ
อืมหลบทัน
น้องบุญได้ฝากนะแม่
ฝากกดไลค์กดแชร์
บ่
กดติดตามให้ช่อง
ฝาก
กะลิงกะลิง
ซาแนล
อืมกะลิงเด้มื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นอยากนอนเพิ่นว่า
พ่อดำ
หึ
เวลาน้องกันเฮ็ดแบบนี้แบบ คือกะเทยเลย
มันน่ารัก น้องมันน่ารักกว่า
เอาบ่ว่ากันครับแซ่บๆนัวๆ
อ๋อ
เมื่อบ่
เห็นไหม
บรรยากาศดีเนาะบรรยากาศอันฝนตกห่ำนี่ก็ได้
ตกดิน
ตกดิน
โอ้ยแต่ละคนเนาะ
โอ้ น้องวุ้นหน้าขาวเลย
โอ
เอา
้
มื้อนี้ก็คือว่าแล้วเนาะสงกรานต์มื้อสุดท้ายแล้วครับเพิ่นก็มีแต่สิเตรียมเมื่อได้บัดนี้ได้หยังเนาะครับฝากกันตอนเพิ่นเมื่อ
แคบหมู
ขนม
เมื่อฮอดกรุงเทพอย่าลืมสั่งแคบหมูเด้อครับเด้อ
ต้องจางซี่
หึ
ผ้าดำ
หึ
ฝนตกหน้าหนามันตกใส่กา
อุ้ยแมงมุม
ฝนตกใส่กาฝนตกใส่กันเอาเอาเป็นว่ามื้อนี้ก็ฝากตอนไว้ส่ำนี้ครับผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันเนาะบางเทื่อก็อาจสิกินแซ่บบางเทื่อก็อาจสิกินบ่แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> กินแซ่บกินบ่แซ่บ
อิ่มก็พอครับบ่ฝืนได้พอดำว่าเอาเอาเป็นว่ามื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ
ดำมันที่ตกไว้แล้ว
คิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ